ครับสวัสดีครับเพิ่งกลับมาจากนครนายกนะฮะ แล้วก็เช็คข่าวพบว่า ประธานาธิบดีมาดูโรกับภรรยา ของเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับถูก จับ โดยสหรัฐนะฮะ กำลังนำตัวไป เพื่อที่ดำเนินคดีในสหรัฐนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นอดีต เอกอัครราชทูตของไทย ประจำเวเนซุเอลาได้ เคยพบกับประธานาธิบดีมาดูโรด้วยนะครับ ดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ยผมเดินทางไป เวเนซุเอลาสองครั้ง พบปะผู้คนหลากหลายนะเห็น ศักยภาพของเวเนซุเอลานะครับ ส่วนเรื่องระหว่างสหรัฐกับ เวเนซุเอลาเนี่ยเราก็ รู้กันดีนะว่า ทั้งสองประเทศนี่ ความสัมพันธ์ ไม่ได้ ดีมากนักนะก็เป็นประเด็น อยู่พอสมควรทีนี้ ก็เป็นเรื่องที่ ประหลาดใจสำหรับผมและหลายคนนะที่ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สำหรับผมก็ อยู่ในช่วงของการ ติดตาม สถานการณ์นะครับว่า จะเป็นยังไงก็ หวังว่า สถานการณ์ใน เวเนซุเอลาจะกลับสู่สภาพ ปกติอย่างเร็วที่สุดนะนั่นใน ฐานะที่ผม เป็นเพื่อนของประเทศเวเนซุเอลานะครับช่วงที่เป็นทูตผมก็ทำกิจกรรมแล้วก็เคย นิมนต์พระไปที่เวเนซุเอลา พระท่านก็ได้ไปสอนสมาธิได้ไปสวดมนต์ให้ ประธานาธิบดี มาดูโรด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ มี personal interest ที่คอยติดตามสถานการณ์อยู่นะครับ สวัสดีครับ